ทำงานเหนื่อยไหมธรรมะช่วยให้ใจไม่ล้า ทุกคนเคยรู้สึกเหนื่อยกันใช่ไหมครับ แต่คุณรู้ไหมว่าความเหนื่อยมีหลายแบบ และบางทีเราไม่ได้แค่เหนื่อยกายเท่านั้น แต่ยังมีเหนื่อยใจที่พักแค่ร่างกายไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น ตอนที่คุณทำงานหนักๆกลับมาบ้าน แค่ได้นอนสักพักร่างกายก็เริ่มดีขึ้น แต่ทำไมบางที ถึงได้นอนแล้วใจก็ยังรู้สึกหนัก นี่แหละครับคือเหนื่อยใจ หรือใจล้าที่ธรรมดาธรรมดา ร่างกายพักแล้ว แต่ใจยังคงปวดเมื่อยเหมือนไม่ได้หยุดพักจริงๆ สาเหตุหลักๆของใจล้ามักจะมาจากความคิดที่วิ่งวนไปมา วิตกกังวลหรือความกดดันที่เราสร้างขึ้นเองในหัว เรามักตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันทำดีพอไหม ถ้าฉันผิดพลาดจะเป็นยังไง หรือคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับฉัน ความคิดเหล่านี้เป็นเหมือนกระแสลมแรงที่พัดใจเราให้โหยหา แต่ธรรมะให้คำตอบว่า เราไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความคิดเหล่านั้นตลอดเวลา ลองถามใจดูว่าตอนนี้เหนื่อยอะไร กายหรือใจ และถ้าใจเหนื่อยเราจะทำยังไงให้มันได้พักบ้าง ค่อยๆฟังตัวเองค่อยๆเข้าใจความรู้สึก นี่คือจุดเริ่มต้นของการดูแลใจให้ไม่ล้า แม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม รู้เท่าทันความคิดตัวเอง พักใจได้แม้อยู่กลางความวุ่นวาย บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวว่า ใจของเรากำลังวุ่นวายกับความคิดที่วิ่งไปวิ่งมา เหมือนมีคนเปิดวิทยุเสียงดังในหัวเรา มีข่าวสารเยอะเต็มไปหมด เราคิดถึงเรื่องงานเรื่องครอบครัว เรื่องอนาคตเรื่องอดีต จนใจเรารู้สึกเหนื่อยล้า แต่ถ้าเราฝึกสติเราจะเริ่มเห็นความคิดเหล่านั้นเป็นแค่ ภาพหรือเสียงที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราจะไม่ไปติดกับมันจนทำให้ใจทุกข์ ลองจินตนาการว่า เรานั่งอยู่ริมทะเลดูคลื่นที่ขึ้นและลง ความคิดก็เหมือนคลื่น พอเรารู้ว่าแค่คลื่นมันก็ผ่านไป ใจเราก็เหมือนทะเลที่กว้างใหญ่ไม่วุ่นวาย การรู้เท่าทันความคิดหรือสติ มันเหมือนเป็นโคมไฟ ที่ช่วยให้เราเห็นทางในความมืด เวลาที่เรารู้สึกเครียด รู้สึกว่าจิตใจเราวุ่นวาย ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดนี้ช่วยให้ใจสงบ หรือทำใจฉันวุ่นวายขึ้น เพียงแค่รู้เท่าทันก็เหมือนได้พักใจ เหมือนเราหยุดรถที่วิ่งเร็ว ให้ใจเราได้หายใจ ได้ผ่อนคลายบ้าง เรื่องนี้อาจจะดูง่ายแต่ต้องฝึกเรื่อยๆ เริ่มจากการตั้งใจดูใจตัวเองในทุกวันเช่น เวลาทำงานเวลาพักหรือเวลานั่งสงบ การฝึกสติทำให้ใจเรารู้สึกเบาขึ้น และความเหนื่อยใจค่อยๆลดลง ทำความเข้าใจความไม่เที่ยง ปล่อยวางใจไม่เหนื่อย ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายความรู้สึกหรือความคิด ล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรคงที่ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นทุกข์ หรือความเหนื่อยวันนี้ พรุ่งนี้อาจเปลี่ยนไป เหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านฟ้า บางทีก็มีเมฆดำลอยผ่าน แต่ไม่นานก็มีแสงแดดส่องเข้ามาแทน ถ้าใจเรารู้จักความไม่เที่ยงนี้ เราจะไม่ยึดติดกับความเหนื่อย หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งถาวร ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราจะมีความสุขมากขึ้นได้เพียงแค่ปล่อยวางความคาดหวัง และปล่อยวางความกลัว พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ถ้าเรามองเห็นความไม่เที่ยง เราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น และความทุกข์จะลดลง เหมือนการที่เรารู้ว่า ฝนตกแล้วก็ต้องหยุดตก ไม่มีฝนตลอดไป หรือคลื่นในทะเลที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่เคยหยุดนิ่ง ในชีวิตจริง การเข้าใจความไม่เที่ยงจะช่วยให้เรารู้ว่า ความเหนื่อยที่เรารู้สึกในวันนี้จะผ่านไป ปัญหาที่เรากังวลอยู่ก็จะเปลี่ยนแปลงไป และเราจะพบกับช่วงเวลาที่ใจสงบ และผ่อนคลายได้อีกครั้ง เวลาที่รู้สึกเหนื่อยหรือกังวล ให้เตือนใจตัวเองว่า นี่คือความไม่เที่ยง เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ใจเราจะค่อยๆเบาลง รู้สึกเหมือนได้ปลดเปลื้องภาระหนักออกไป แบ่งเวลาให้ใจได้หายใจ เติมพลังใจแม้ในวันที่เหนื่อย หลายคนคิดว่าการพักใจต้องใช้เวลานานๆ หรือทำกิจกรรมพิเศษอะไรใหญ่โต แต่จริงๆแล้ว การแบ่งเวลาเล็กๆน้อยๆ ในแต่ละวันก็มีคุณค่ามากพอที่จะช่วยให้ใจเราเบาขึ้นได้ ผมอยากให้คุณลองนึกถึง ช่วงเวลาสั้นๆที่เราให้ใจได้หายใจ อาจจะเป็นการนั่งเงียบๆสักห้านาที ปิดตาลงแล้วหายใจลึกๆ หรือเดินออกไปเดินเล่นช้าๆในสวน ลองมองต้นไม้ใบไม้ ปล่อยให้ความคิดวุ่นวายค่อยๆลดลง นอกจากนี้การทำกิจกรรมที่ชอบเช่น การฟังเพลงที่ทำให้ใจสงบ การสวดมนต์ภาวนา หรือแม้แต่การเขียนบันทึกความรู้สึก ก็ช่วยให้ใจเราได้ปลดปล่อย ในธรรมะเรามีคำสอนว่า จิตใจเหมือนดินที่ต้องได้รับการดูแล ถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะแห้งแล้งและเหนื่อยล้า แต่ถ้าเราแบ่งเวลาให้ใจได้พักได้เติมพลัง ใจก็จะสดชื่นและพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆ คุณลองถามใจตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราได้ให้ใจได้พักจริงๆหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ให้เริ่มต้นง่ายๆวันนี้เลยครับ หยุดพักห้านาทีหายใจลึกๆ และสัมผัสกับความสงบที่เกิดขึ้น การฝึกแบบนี้ทุกวัน จะช่วยให้เรามีพลังใจที่มั่นคง ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน หรือสถานการณ์จะยุ่งยากแค่ไหน ใจเราจะไม่ล้า และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป ขอบคุณมากครับที่ติดตามฟังกันมาตลอด ผมหวังว่าเรื่องราวธรรมะในวันนี้นี้ จะช่วยให้คุณได้พักใจได้เติมพลัง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังใจที่แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ